โอมชานติ oh วันนี้วันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังสาระของเบอรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานบาหลัดท,ที่เคยมั่งคั่งมากๆเดี๋ยวนี้ได้ยากจนพ่อเท่านั้นที่จะทำบาลัดท,ที่ยากจนนี้ให้มั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งคำถามของเบอรีในวันนี้ ใครล่ะที่มีโชคมากที่สุดในลูกกบและโกปี้และก็เป็นอย่างไรคำตอบผู้ที่โชคดีที่สุดคือผู้ที่ได้แสดงการไล่ลําลแห่งความรู้ของพระเจ้าพวกเขาเป็นคนผู้ที่จะไปสู่ยุคทองและไล่ลํำกับเจ้าชายเจ้าหญิงลูกที่โชคดีเช่นนั้นจะอุทิศตัวเขาเองให้กับพ่ออย่างสมบูรณ์ในเวลานี้และพูดว่าบาบา ฉันเป็นของท่านไม่มีอะไรเป็นของฉันท่านนั้นทำฉันให้เป็นนายของสวรรค์และดังนั้นทำไมฉันจะไม่อุทิศตัวฉันเองให้กับท่านลูกๆผู้ที่มีความทราบซึ้งเขาจะได้ไล่ลำในทางกายอยู่กับกบและโกปี้ในยุคทอง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกให้คงความทราบซึ้งตลอดเวลาว่าลูกนั้นกำลังจะมาเป็นนายของบรามันและของโลกลูกบราหมินั้นต่อมาก็จะมาเป็นเทพจุดที่สองจงทำสภาพของลูกให้แข็งแรงอย่าได้กลัวตายให้อยู่ในการจดจำของพ่อ ซึมซับความรู้และรับใช้คนอื่นๆพรของบัพตะดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกจบสิ้นเกมของการมีข้ออ้างแล้วจงมาเป็นนายผู้ประทานของความเคารพในตัวเองซ้ำขอให้ลูกนั้นจงจบสิ้นเกมของการมีข้ออ้างแล้วจงมาเป็นนายผู้ประทานของความเคารพในตัวเอง ลูกๆผู้ที่รู้ที่จะเล่นเกมของการสร้างข้ออ้างก็พูดว่าถ้ามันไม่ใช่สำหรับสิ่งนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนี้หรือว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้จงจบสิ้นภาษานี้ในการที่จะมีข้ออ้าง แล้วทำสัญญาอย่างมุ่งมั่นนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นแน่นอนฉันจะต้องมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมกับพ่อไม่ใช่ว่าฉันนั้นจะมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์ได้เมื่อคนอื่นนั้นให้ความร่วมมือกับพวกเขาแทนที่จะพูดในหนทางเช่นนี้จงอยู่อย่างเป็นนายผู้ประทานและให้ความร่วมมือความรักความเห็นอกเห็นใจ สำหรับการให้เช่นนี้คือการได้รับเมื่อลูกนั้นมีความรู้สึกเช่นนี้ลูกก็จะมาเป็นนายผู้ประทานความเคารพในตัวเองและมีความเคารพในตัวเองคติพจน์ในวันนี้เมื่อลูกนั้นมีการวางเฉยในสำนึกของฉันและฉันลูกนั้นต่อมาก็จะถูกกล่าวว่ามีการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดซ้ำ เมื่อลูกนั้นมีการวางเฉยในสำนึกฉันและของฉันลูกนั้นต่อมาก็จะถูกกล่าวว่ามีการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดได้นั่นก็คือเรามีการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดอัชโอมชานติ